อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สิบนิ้วตามธูปเทียน ยกขึ้นเหนือเสียงถวายวันทา กราบองค์พระศาสดา ถวายวันทาองค์พระธรรม ขอนอบน้อมนมัสการ ขอสมมาพระอาจารย์ กับพระประธานองค์ศักดิ์สิทธิ์ หากพวกข้าผิดพลาดไป ขออย่าได้ติดตามมา ขอโทษโปรดอภัย กรรมจะไม่ติดตาม ข้ามเขตเยาวเลเข้ามาในถิ่นอาราม ทุกทุกคนหวังจะทำความงาม สร้างกุศลติดตาม สร้างความงามกันทุกคน เริ่มต้นได้คารวะบูชา ด้วยธูปเทียนและมาลา ต่อพระรัตนตรัย พวงข้าขอสิ่งจากพระคุณท่านไป แต่ละข้อใดใด ขอให้ได้ดังสมใจปอง ฟังเทศน์และฟังธรรมบุญจะนำคุ้มครอง บ่วงกุศลลงมาเป็นสะพานทอง รับรองพวกข้าเถิด ข้าแต่ พระสงฆ์ผู้เจริญ พวงข้าทั้งหลายขอลา ขอก้มกราบวันทา กลับคืนสู่บ้านตน ภารกิจทางบ้านก็มากมี ขอกราบอัญชุลี ขอให้พระสงฆ์จงเจริญ ท่านทธานิมยังพันเต พาหุสามะ พาหุติกามยัง พาหุกะลนิยา
ยสถานิตุเหกรังมัญญะถาอายุวโนสุขังภะรัง
สาธุ สาธุ ผู้ข้าขอลาจากของอารามหลวงพวกใหญ่ ขอลาพระพุทธเจ้าองค์เฮานอพุทโธ ผู้ข้ามาทำเปิดเรื่องทางติดเหยียบย่ำกำใหญ่หน่อยเวทนั้นให้อีกไกล สามเจ็ดไทยให้ห้อยอยู่อารามหลวง หาพระองค์ให้ทางเนื้อน้ำตา อีกจะพบเอ็ดมือผู้ข้าที่มาไหว้องค์พุทโธคือเก่า องค์หนึ่งคือพระทององค์สองคือพระแก้ว ผู้ข้ามานั่งได้บุญหลายแล้วขอเลิกลาเมื่อ ผู้ข้ามาทำบุญเกื้อเหลือไปเพื่อพ่อแม่ ลูกอยู่บ้านหลานอยู่คุณ บุญให้ได้อยู่สุข คนสาธุ สาธุ
จบ หมด มหกทีเนี่ยโอ้ยสิได้รับปริญญาไง มหกก็ดีไหม
นะว่า
ปวสให้เนี่ย
ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะกับสาธุชนญาติโยมสำหรับไลฟ์สตรีมนี้ก็ต้องขอจบ